สวัสดีครับเป็นแฟนช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันศุกร์นะครับอาพี่เจเลือกเอาเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่สองของฤดูกาลปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอกับองเช่ปารีสเนี่ยเกมแรกบุกไปชนะน็องต์มาหนึ่งต่อศูนย์นะครับแต่ว่าเกมนั้นเนี่ยลุยส์เอนริเก้พักตัวหลัก แปดเก้า คนเลยนะครับก็ คืนวันนี้น่าจะเป็นสิบเอ็ดคนแรกชุดใหญ่ครับเกมรับนี่มาคินยอสกับปาโชจะฮาคิมี่เมนเดสสี่ back four ตัวจริงจะกลับมานะครับแถมแดนกลางชาวเนเวสพ้นแบนจะกลับมายืนกับวิตินยากับฟาเบียนลุยครับสามแนวรุกก็ควิชาดูเออุสมันเดเบเล่จะกลับมาเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับในขณะที่องเช่เกมแรกเปิดบ้านเบียดชนะปารีสเอปารีส เอฟ ซี มา หนึ่งศูนย์ ครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยคืนนี้มิดฟิลด์ตัวหลักลุยส์มูตันจะติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงในเกมแรกที่เหลือก็มีอุสมานกามาร่าคุมเกมรับตรงกลางฮาริสเบคเคลค่านะครับคู่หน้าเป็นเชคลี่เชริฟเล่นกับเอสบาเลปอฮีโร่จากเกมแรกเจอกันฤดูกาลก่อนปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะไปกลับนะครับในบ้าน หนึ่งศูนย์ เกมเยือน สี่สอง ก่อนเกมปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นต่อนะครับอย่างที่บอกไปครับตัวจริงแปดคนจะกลับมาในคืนนี้ครับดูแล้วองเช่ไม่รอดแน่ครับกระแสต่างประเทศไหลปารีสแซงต์แชร์กแมงพี่เอกมองว่ายิงเรื่อยๆนะครับสามประตูมีแน่ๆไปถึงแน่ครับเป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับ